สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี๊ด Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องอี Channel ค่ะ
วันนี้อีทพาทุกคนมากินข้าวมันไก่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวมันไก่ยั่วๆเลยจ้า แล้วมีน้ำซุปนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อีทไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมาจากร้านค้าค่ะ มาค่ะ มากินข้าวมันไก่ก่อนกับอีทเลยค่ะ ก่อนกินอีทก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้อีทด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจจนกว่าจบคลิปเลยนะคะ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ นี่ ใส่น้ำจิ้มค่ะ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ อีทซื้อมานะคะ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะ นี่ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยั่วๆเลยจ้า ข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อยค่ะ อีซื้อกินเป็นประจำเลยเนาะ มาค่ะ กินข้าวมันไก่ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆค่ะ คำใหญ่ๆเลยนะคะ หิวข้าวค่ะวันนี้ นี่จ้ะ กลืนน้ำลายก่อนแล้วค่ะ เอาเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ น่ากินเป็นเพื่อนกันจนกว่าจบคลิปเลยนะคะ รสน้ำซุป ชื่นใจค่ะ อร่อยค่ะ เพื่อนๆได้อะไรกินกันคะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ นี่ค่ะ น้ำซุป ขออนุญาตกินคำใหญ่ๆเลยนะคะ หิวข้าวค่ะ ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ มือสั่นเลยค่ะ หิวข้าว ข้าวนุ่มค่ะ วันนี้เปลี่ยนมากินข้าวสวยกันมั่งนะคะ ลืมทิชชู่ค่ะ ลืมหยิบทิชชู่มา ฝากเป็นกำลังใจให้อีทด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีทด้วยค่ะ มีฟักด้วยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้อีทก็จะขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องอีท Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวอีทกินต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ